โจรนะ
อะไรนะ
ไม่เห็นเลย
เห็นไหมมี
ตาครับ ใครครับ
โหเหรอ ไม่เขามีความแบบแอกอาร์แอกอาร์
เหี้ย
หัวใจ ตอนรู้มอง ง่ายๆที่พี่ชอบหนู คนนี้จองอย่ายิ้มให้ใครได้ไหมเก็บไว้ให้พี่ได้ไหมมันคงจะดีใช่ไหมถ้าน้องกับพี่คิดเหมือนกัน เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ได้ไหม แต่ไม่ที่ต้อง
แล้วเราไปไหน
ถูกแล้วเอาไปแล้วก็ค่อยออกข้างหน้า แล้วเข้าเส้นนี้ไหม
ไม่ได้
เนี่ยตรงนี้มาถึงเข้าเส้นนี้ไหม
จำได้ไหมพี่อ่านจำได้ไหม
จำได้ คิดถึงดูสักครั้งที่ยังไม่มี
พี่อ่านคิดถึงใครครับ
คิดถึงน้องเบน
เฮ้ย
ฮัลโหล big boss เขาบอกฮัลโหล big boss
รับรู้
เหมือนกัน ไปไปคอนโดพี่เบนครับ
ไปนอนด้วยพี่อ่านกับน้องไปนอน
ใช่เดี๋ยวไปนอนห้องพี่เบนกัน บ้านอยู่ที่ไหน จะได้ไปให้ไว คิดถึง
ไปทางไหนเนี่ย
เนี่ยเข้าเส้นนี้ไหม
ซ้ายซ้าย
เออก็ตรง
อะไร ไปดิ
รู้ทำไมน่า
ไปดิ รีบก็ไปไม่ต้องไล่
ถึงดูสักครั้งที่ยังไม่มี นะครับเส้นนี้ไหม เหมือนกัน
เฮ้ย มืดเราอยู่กันมืดๆนี่แหละ
เออ
เฮ้ย
สีดาเหรอ
คุณคุณนะเนี่ย
เพลงสีดาสีใจปะ ต้อนรับเหนือพระรามปะเพลงเนี้ย
เมื่อไหร่มัน
เนี่ยเข้าเส้นนี้ไหมนะ เนี่ยเข้าตามรถคันข้างหน้าเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะถึง
ฟลิปเนี่ยแล้วก็เออแล้วชิดชิดขวาไว้
รีบกลับไปเล่นเกม
เฮ้ยเฮ้ย
อยากกลับไปเล่นเกมแล้วทุกคนครับคิดถึง Call of Duty คอมพิวเตอร์
อะไรนะ
คิดถึง Call of Duty นะเลี้ยวขวาปะ
ใช่ใช่ตามรถคันข้างหน้าไปเลย
มอไซค์เนี่ยนะ
ใช่
ยืนหนึ่งเลยปะ
เนี่ยนะเนี่ยตามรถคันใหญ่ข้างหน้าเนี่ยฟึบเนี่ยเออเนี่ยแหละถูกต้อง ทำไมจำคอนโดแฟนตัวเองไม่ได้อ่ะ
บ้าบอคอยพอก
เออ
เสียบหมดเลยอะ
แต่เขาจะบอกชงเก่งพี่อั๋นชงเก่ง
ชงหมายถึงชงมุก
ใช่ตอนนี้พี่พร้อมขับรถมาส่ง พี่เบนจ้า
โอเค
ในวันนี้จะมีคำบอกว่า ฉันมีคำหนึ่งคำที่เคยพูดไป จะบอกเธอในวันนี้ คือฉันเสียใจ ที่ฉันชอบทำผิดไปทุกที ความคิดไม่ตรงกับใจสักที เธอหากยังเป็นคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยังเข้าใจกันบ้างไหม แต่หากความผิดที่ฉันทำมันยัง
พี่อ่านแรปได้ป่ะ แรปได้ยัง
บอกเลยว่าได้แน่นอน
ว่า เฮ้ย
จริง
จริงป่ะแฟนแฟนเพลงเลยฮะ
สุด
แล้วเราต้องไปไหน
ตรงไปเรื่อย
ตรงไปก่อนถ้าขับไปตรงสุดก็คือถึงขอนแก่นแล้วนะก็คือเธอจะพาเบนไปขอนแก่น คุณลาด
ๆไปตามทางไปเลย
อ่าตามทางไปเลยจ้าคุณลาด โอ้โอ้โอ้เอ้ยโอ้พลังแพ้รักไม่วันจะรักสยบยอมจากกุ้งลงกา ใจสีดา ผิดไปแล้วน้อยใจ
เพลงมันจะสูงไปเลยเนี่ย
น้องเสียงแบบสูงมาก
เดี๋ยวรู้
รู้มาสีดาเนี่ยเขาเส้นไหนวะ ใกล้ถึงคอนโดเบนแล้วอ่ะนอนดีปะเข้าเส้นนี้เส้นนี้ถูกแล้ว
มา
ห้องเบนนอนพอปะ
อ๋อสองนอนครับ
อุ้ย
สองห้องนอนสิบหกห้องน้ำ
แค่เบนกับพร้อมก็เต็มแล้วปะ
เออ
ไม่ฉันอะ ไม่เอาถึงฉันนะคนเดียวก็เต็มแล้ว ถ้าหากความผิดที่ฉันทำมันยังไม่เธอต้องเสียใจ
ซ้ายเหรอ
ขวานี่แหละขวานี่แหละ
เนี่ยเนี่ยตามทางเนี่ยเลย
ขวาเหรอขวาเลยใช่ไหม
เออใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
นี่แหละ
ทำเฟนมาจำคอนโดแบบเบนไม่ได้เนาะ คุณเบน
ฮะ
เปิดหน้าให้เขาเห็นหน่อย
แล้วก็แล้วก็ซ้ายใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ลายสวย
ใช่ใช่ตามทางมาเลย
แต่ก็เข้าเลนซ้ายสุดตลอดเลย ก็จะถึงคอนโดเบนแล้ว
โอ้รถคันนี้มันมันซิ่งจังวะ
โอ้บะโอ้บะจี้ตูดเลย
วับ
จี้ตูดจี้ตูดไม่ได้จ้าเดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวฉันต้องเรียกประกัน
ฉันเจ็บ ฉันโดนจี้ตูด
ฉันเจ็บเออ
ฉันเจ็บ
อะไรอ่ะ กว่าจะเข้ามาได้
ทุกการกระทำ
อ่ะเตรียมตัวนะพร้อมจะถึงแล้วนะข้างหน้า
เลี้ยวซ้าย
ที่ทำให้เธอเสียใจ
หน้ารถหกล้อเลย
ซ้ายมือนะถึงคอนโดเบสแล้ว
คร
ฉันทัรมเสยเลยเนี่ยจังหวะนี้เสย
บ
เฮ้ย
ที่ฉันรอ
อ่ะเลี้ยวซ้ายเลย
คนเดียว
ทุกคนถึงคอนโดเบสแล้วฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คืนนี้พี่พร้อมมานอนห้องพี่เบนแน่ๆเชื่อไหม